ก็กราบสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง RPG AUDHA วันนี้เราจะมาสร้างบ้านใน Minecraft Pocket Edition เป็นรูปแบบถ้ำนะครับ นี่ครับเราจะสร้างแบบขุดไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปตัดไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตัดไม้ทำ pickaxe ไปขุดหินนะครับ นี่แล้วผมจะตัดไม้ก่อน ก็ผมเป็นมือใหม่นะครับ ผมอยู่ เป็นสมาชิกของ RPG MON และก็ RPG AFFAN อยู่ใน อนุเดียวกันนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวผมจะตัดไปตอนที่สร้างบ้านเสร็จ ก็แล้วกันนะครับ ผมจะตัดไปตอน ที่สร้างบ้านเสร็จนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบ้านของผมนะครับ มีหิมะหน้าบ้านด้วย skeleton ยิงนะครับ ผมขอเข้าบ้านก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบ้านบ้านผมนะครับ สร้างก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมรีวิวบ้านก่อนนะครับ นี่ก็จะทำมาจากหินนะครับ ขุดเป็นหินแล้วก็หินกรวดหรือ gravel นะครับ ข้างล่าง ก็นี่ก็จะเป็นดินทรายนะครับ แล้วก็ของใช้ในบ้านก็จะมีเตียงเตาเผา3อัน โต๊ะ craft หีบ แล้วก็เตาเผาโต๊ะ craft แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ